สวัสดีครับ ผมศรุต ประภากวินกุล นักธุรกิจตำแหน่ง Vice President ขับเงินล้านบริษัท Polyherb Network จำกัดนะครับสำหรับความรู้สึกที่ได้รับรางวัล ที ดี เอส เอ ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติ และก็มีความภูมิใจอย่างยิ่ง และเป็นรางวัลที่การันตีความสำเร็จสำหรับคนที่เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายอย่างแน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลหนึ่งที่คนทำเครือข่ายนะครับ เข้ามาจะต้องคว้ามันให้ได้นะครับในชีวิตของการทำธุรกิจเครือข่าย แต่รางวัลนี้ไม่มีทางที่จะได้รับมาเลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากทีมงานที่น่ารักทุกท่านนะครับ และก็ได้รับการสนับสนุนจากทางบริษัท Polyherb นะครับทำให้ผมเองนะครับสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็คว้ารางวัลและมายืนอยู่ที่จุดนี้ได้นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีเทคนิคที่สำคัญนะครับในการทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งสำคัญอันดับแรกๆเลยนะครับ วันนี้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วหรือยังนะครับ ต้องถามใจตัวเองนะครับ ว่าวันนี้คุณมีเป้าหมายอะไรในการที่คุณเข้ามาในการทำธุรกิจเครือข่ายในวันนี้นะครับ คุณต้องการอะไรจากธุรกิจตรงนี้กลับไปนะครับ และคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและครอบครัวอย่างไรกับธุรกิจนี้ คุณวางเป้าหมายตัวเองให้ชัดก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ อันดับที่สองถัดมาก็คือคุณจัดมันเป็น first priority ไหมครับ เป็นความสำคัญอันดับแรกในการทำงานในแต่ละวันที่คุณจะออกไปพบหรือออกไปทำงานหรือในการที่คุณตื่นขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ยคุณจัดมันเป็นความสำคัญอันดับที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นหัวใจอีกหัวใจหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะต้องคิดแล้วก็ในแต่ละวันที่จะทำงานนะครับ อันที่สามนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของวินัยในการทำงาน ผมเชื่อนะครับวันนี้ถ้าคนที่เราจะประสบความสำเร็จได้วินัยในการทำงานที่ชัดเจนนะครับ มีระเบียบวินัยในแต่ละวันที่จะออกไปทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพอะไรวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อคิดสำคัญมากๆเลย นอกจากเรื่องของเป้าหมายแล้ว ในเรื่องของ first priority แล้ว ในเรื่องของวินัยแล้ว อันที่สำคัญและเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ในการทำก็คือคุณจะต้องไม่เลิกครับในการทำธุรกิจนะครับที่สำคัญหลายคนเลิกจากธุรกิจไปก่อนความสำเร็จจะถึง นั่นคือหัวใจหลักเลยนะครับ ถ้าวันนี้เราทำเดินต่อไปรอคอยความสำเร็จให้ได้ แล้วไม่เลิกรับรองว่าบนถนนแห่งความสำเร็จนี้เป็นของทุกท่านแน่นอนนะครับ แล้วเราพบกันบนถนนแห่งความสำเร็จธุรกิจเครือข่าย Polyherb Network ครับ ขอบคุณมากครับ